สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูกนกวรรณทองแก้ว ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เรื่องการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ เกมการแก้ปัญหา จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหา 2. ออกแบบซูโดกุแล้วนำไปแลกเปลี่ยนเล่นเกมการแก้ปัญหาจากเกมซูโดกุได้ 3. มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ในแต่ละบุคคลอาจมีวิธีการแก้ปัญหาที่เหมือนกัน หรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ของแต่ละบุคคล การแก้ปัญหามีหลักการและกระบวนการคล้ายกัน ได้แก่ 1. การพิจารณาปัญหา 2. การวางแผนแก้ปัญหา 3. วิธีการแก้ปัญหา 4. ประโยชน์ในการใช้หลักการแก้ปัญหา และ 5. เกมการแก้ปัญหา เกมการแก้ปัญหา การฝึกแก้ปัญหาเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการฝึกคิดอย่างเป็นระบบได้อย่างดี แต่เราอาจยังไม่ต้องแก้ปัญหาจริง เพียงแค่ฝึกจากเกมที่มีอยู่ก็ได้ ซึ่งมีทั้งเกมในลักษณะของสื่อต่างๆ หรือเกมคอมพิวเตอร์ และนักเรียนเคยเล่นเกมแก้ปัญหาชนิดใดบ้างคะ วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างเกมการแก้ปัญหา 6 ชนิด ได้แก่ เกม XO เกมย้ายก้านไม้ขีด เกมจับผิดภาพ เกมจิ๊กซอว์ เกมเขาวงกต และเกมซูโดกุค่ะ เกมหลักที่คุณครูจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ เกมซูโดกุ ซึ่งเป็นเกมการแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเลข โดยผู้เล่นจะต้องเติมตัวเลขลงในตารางที่กำหนด ซึ่งมีตัวเลขที่เขียนไว้เบื้องต้นแล้ว โดยมีเงื่อนไขว่า ตัวเลขในแต่ละแถวและแต่ละหลักจะต้องไม่ซ้ำกันของทุกแถวแนวตั้ง แนวนอน และตารางย่อยค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำความรู้จักกับเกมซูโดกุหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตารางซูโดกุที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ตารางซูโดกุแบบ 4x4 จะเป็นตารางสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นแนวนอน 4 ช่อง แนวตั้ง 4 ช่อง โดยจะมีตัวเลขเขียนกำหนดมาเบื้องต้นแล้วค่ะ เมื่อเราพิจารณาตัวเลขที่กำหนดมาแล้ว เราจะเติมตัวเลข 1 ถึง 4 ตามแถวแนวตั้งและแถวแนวนอน โดยไม่ให้ตัวเลขซ้ำกัน จะได้ดังนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมซูโดกุแบบ 4x4 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาแก้ปัญหาซูโดกุแบบ 6x6 กันค่ะ ซูโดกุแบบ 6x6 จะต้องเติมตัวเลข 1-6 ลงในช่องว่าง โดยตัวเลขในแต่ละแถวและแต่ละหลักจะต้องไม่ซ้ำกัน ทั้งแถวแนวตั้ง แถวแนวนอน และตารางย่อย 2x3 ด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากแถวแรกเรามาพิจารณาแถวแนวตั้ง 5 กันก่อนนะคะ ในแถวแนวตั้ง 5 มีเลข 2 3 4 อยู่แล้ว ให้เราเติมเลข 1 5 และก็ 6 ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะเด็กๆ ว่าแต่ละแถวและแต่ละหลัก ทั้งแถวแนวตั้ง แนวนอน และตารางย่อย ตัวเลขจะต้องไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อไปเรามาดูตารางย่อย 2 กันค่ะ ในตารางย่อย 2 มีเลข 1 3 แล้วก็ 5 อยู่แล้ว ให้เราเติมเลข 2 4 และ 6 ได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแถวแนวนอน 1 กันค่ะ ในแถวแนวนอน 1 ขาดแค่เลข 5 ตัวเดียว เราก็เติมลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยแถวแนวนอน 3 กันนะคะ ในแถวแนวนอน 3 มีเลข 1 เลข 5 และเลข 6 อยู่แล้ว ขาดเลข 2 3 และ 4 ลองพิจารณาแล้วเติมลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาตารางย่อย 4 กันค่ะ ในตารางย่อย 4 มีเลข 1 2 3 5 และ 6 อยู่แล้ว ขาดแค่เลข 4 ตัวเดียวก็เติมลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยแถวแนวตั้ง 6 กันนะคะ ในแถวแนวตั้ง 6 ขาดเลข 3 และเลข 6 เติมได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแถวแนวนอน 6 กันค่ะ ในแถวแนวนอน 6 มีเลข 2 3 4 และ 6 อยู่แล้ว ขาดเลข 1 กับเลข 5 เติมลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตารางย่อย 6 กันบ้างค่ะ ในตารางย่อย 6 ขาดแค่เลข 1 ตัวเดียวก็เติมได้เลยค่ะ ตามด้วยแถวแนวนอน 2 นะคะ ในแถวแนวนอน 2 มีเลข 3 5 6 อยู่แล้ว ขาดเลข 1 2 และ 4 พิจารณาแล้วเติมลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแถวแนวนอน 4 กันบ้างค่ะ ในแถวแนวนอน 4 ขาดเลข 1 กับเลข 5 พิจารณาแล้วเติมตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ และแถวสุดท้ายแถวแนวนอน 5 มีเลข 1 3 และ 4 อยู่แล้ว ขาดเลข 2 5 และ 6 พิจารณาแล้วก็เติมลงไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ สุดยอดไปเลย ต่อไปเรามาดูตารางแบบ9x9 กันบ้างค่ะ ตารางที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ เรียกว่าตารางแก้ปัญหาซูโดกุแบบ9x9 จะเป็นตารางสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นแถวแนวนอน 9 ช่อง แถวแนวตั้ง 9 ช่อง และตารางย่อยจะมีขนาด 3x3 นั่นเองค่ะ การแก้ปัญหาซูโดกุแบบ 9x9 ก็ทำเช่นเดียวกันกับตารางแบบ 4x4 และ 6x6 ค่ะ แต่ตารางแบบ 9x9 จะให้นักเรียนเติมเลข 1 ถึง 9 โดยในแต่ละหลักจะต้องไม่ซ้ำกัน ทั้งแถวแนวตั้ง แนวนอน และก็ตารางย่อย 3x3 ค่ะ เด็กๆลองฝึกแก้ปัญหาซูโดกุแบบตาราง 9x9 เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลา 10 นาที แล้วเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างนะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ การฝึกการแก้ปัญหาจากเกม จะช่วยให้เรามีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ โดยใช้ทักษะและกระบวนการคิดต่างๆ ให้สามารถแก้ปัญหาจากเกมนั้นได้ อีกทั้งยังช่วยฝึกสมาธิและสมอง และแก้ปัญหาได้โดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การฝึกกระบวนการแก้ปัญหาจากเกมการแก้ปัญหาไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปฝึกเล่นบ่อยๆนะคะ จะทำให้เรามีสมาธิและแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นค่ะ